ปรบมือต้อนรับคุณพรหมทัศน์หอมพระวงศ์ครับ
ได้ยินไหมครับ อ่าโอเคนะครับขออนุญาตนะครับที่ที่พูดคำว่าได้ยินจริงๆแล้วตั้งใจจะพูดให้ท่านได้ยินมากกว่านี้เอาโอเคสิ่งที่ผมอยากจะถามก่อนที่ผมจะพูด ไลฟ์ซีโนของผมนะครับ ท่านที่มาร่วมงานอะโทมี่เนี่ยสิ่งที่เรามาเนี่ยเราต้องการเป็นแค่ผู้บริโภคหรือต้องการที่เป็นผู้ประสบความสำเร็จครับ เมื่อเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จเราต้องการเป็นแค่ Sales Master หรือเป็น Imperial Master ครับ โอเคเมื่อต้องการเป็น Imperial Master เราขอความสำเร็จดังๆของ Imperial Master ดังๆคำว่า Imperial Master ได้ไหมครับ สาม สี่ ผมเชื่อมั่นครับคุณไม่มีทางสำเร็จเพราะว่าเรา เรายังกัก ตราบใดก็แล้วแต่ที่เราต้องการความสำเร็จแล้วเรายังเก๊กยังกักไม่มีทางสำเร็จได้นั้นเมื่อคุณทำอะไรแล้วขอให้เราเต็มที่อีกครั้งได้ไหมครับ เอ้าสามสี่ Be the best เมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยผมเชื่อมั่นเสมอนะครับว่าผมเป็น be the best ตั้งแต่เกิดแต่เมื่อเราเกิดมาแล้วนะฮะการเป็น be the best ไม่พอเราต้องเป็น be outstanding ให้ได้นะครับ เรามาดูนะว่าผมเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบแสวงหาโอกาส โดยส่วนตัวนะครับผมเป็นคนที่ชอบแสวงหาโอกาสแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวผมเองเสมอ วันที่แปดเมษายนที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสถูกเชิญไปงาน โอ ดี เอส ที่พัทยา ย้ำนะครับเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมานะครับเมษายนที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสไป งาน โอ ดี เอส One Day Seminar ที่พัทยาในขณะที่ผมไปปุ๊บเนี่ยเราไปเพื่อดูโอกาสเขาชวนไปอะโทมี่อะโทมี่คืออะไรไม่รู้จักแต่บอกไป โอ ดี เอส ยิ่งไม่รู้จักใหญ่เลยนะครับแต่ มันเป็นโอกาสน่ะ เราต้องคว้าแล้วสุดท้ายผมก็ไปนั่งฟังอยู่ในห้องในขณะที่ผมนั่งฟังปุ๊บเนี่ย ขออนุญาตไม่ถนัดนะครับขออนุญาตวางนิดนึง ในขณะที่ผมนั่งฟังใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ ผมฟังฟังฟังวิทยากรแต่ละท่านนะวิทยากรท่านพูดอะไร ฟังนะครับว่าเขาต้องการที่จะสื่ออะไรผมเห็นสิ่งที่วิทยากรแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับบรรยายเรื่องของอะโทมี่ให้ฟังพอฟังแล้วปั๊บเนี่ยฟังแบบวิเคราะห์ฟังแบบตั้งใจฟังแบบพิจารณาแล้วเราก็เห็นองค์ประกอบของอะโทมี่นะครับผมเห็นธุรกิจนี้นะฮะเห็นในเรื่องของสินค้า ผมเชื่อมั่นว่าท่านเห็นแล้วว่าสินค้าของอะโทมี่คืออะไรผมเห็นในเรื่องของ แผนธุรกิจ ว้าวไหมครับ ผมเห็นแผนธุรกิจเห็นระบบในการพัฒนาจริงก็พูดนะครับวิทยากรแต่ท่านพูดเรื่องสินค้าพูดบริษัทก่อนพูดสินค้าพูดแผนธุรกิจแล้วก็พูดถึงระบบความสำเร็จทางธุรกิจฟังจบนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตหยาบคายนิดนึง แม่งเนี่ยแหละสิ่งที่กูหามาต้องนาน อันนี้คือความจริงผมต้องใช้คำว่าแม่งเนี่ยแหละสิ่งที่กูหาอยู่ หลังจากจบคลาสนั้นปุ๊บเนี่ยผมตัดสินใจ ตัดสินใจนะครับทำแค่ว่าตัดสินใจสำเร็จนะครับไม่ได้ตัดสินใจทำตัดสินใจสำเร็จปั๊บแล้วหลังจากนั้นปั๊บผมก็โดนชวนมางาน SA ย่อมาจากอะไรนะครับ Success Academy ผมมาที่นี่นะครับในเดือนที่ผ่านมา แล้วตั้งเป้าว่ากูจะขึ้นมายืนบนเนี้ย เพื่อที่จะพูด life scenario ของผม วันนี้สิ่งที่ผม คิดเป็นจริงไหมครับ แล้วคุณกล้าคิดไหมครับ เคยคิดไหมครับว่าจะยืนบนนี้เหมือนอย่างที่ผมคิด นี่ฮะสิ่งที่ประธานบอกว่าคุณต้อง imagination ให้เห็นก่อนว่าสิ่งที่มันจะเกิดมันจะเกิดกับคุณ แล้วมันจะบังเกิดกับคุณนะฮะโอเคนี่คือสิ่งที่ผมเห็นหลังจากที่ผมตัดสินใจนะครับ เราก็เลยเขียน life scenario ไอ้การที่ผมเขียนนะฮะไม่ใช่บอกว่าผมอยากจะมาอวดแล้วก็ขี้โม้แต่ด้วยความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมเห็นอะโตมี่นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นมาตลอด แล้วเราอยากได้มาตลอดว่าเราอยากได้งานแบบนี้มาทำนะครับไว้โอกาสค่อยรู้จักผมว่าตัวตนผมจริง ๆ คืออะไร แต่ว่าพอผมเห็นงานอะโตมี่เฮ้ยผมอยากได้งานนี้เพราะเป็นงานที่เรารู้สึกว่าโดยเฉพาะปรัชญาของท่านประธาน ปรัชญาของท่านประธานเนี่ยตรงกับปรัชญาในชีวิตผมว่าผมอยากได้แบบนี้ ผมก็ลงมือเขียน life scenario นะครับลองมาดูนะครับว่า life scenario ของผมเนี่ยนะครับเป็นอะไรบ้างอย่างที่ท่านเห็นนะครับคืออันแรกเนี่ยคือรถยนต์ของผมนะครับรถยนต์ที่ ที่ผมใช้อยู่ อันนี้เป็นรถเพื่อนที่ให้ยืมมา ใช้คำว่ายืมมานะครับ เพราะว่าชีวิตผมเนี่ยมันล้มละลาย เพื่อนให้ยืมมาปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็น Honda Civic ซึ่ง เป็นรถยนต์ที่บอกว่ารถยนต์ห้างนะฮะมันเหมือนมอเตอร์ไซค์ห้างกับการโอเค สิ่งที่ผมวางไว้แล้วผมคิดไว้ก็คือ สิ่งที่ผมจะซื้อและจะได้จากการทำอะโตมี่ นะครับคือ บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม M Sport สีดำราคาสามล้านแปด เช่นกันฮะให้ดูตัวที่สองนะครับก็คือ life scenario ของผมปัจจุบันโอเคนี่คือบ้านที่ผมอยู่นะครับเป็นบ้านที่ผมรักกันแหละครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่บ้านในฝันของผมเป็นบ้านที่ผมรักนะครับแล้วก็เราก็ใช้ชีวิตอยู่มามากกว่าสิบปีอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นของเราแต่บ้านที่ผมฝันไว้คือผมอยากมีบ้านที่อยู่ที่เป็นสไตล์ภูเขามีแม่น้ำแล้วก็มีทะเลสาบแล้วก็เป็นบ้านสไตล์ country resort อันนี้คือสิ่งที่ผมจะซื้อในอีกสี่ปีข้างหน้าปีเจ็ดหนึ่งเดือนพฤศจิกายน วันที่สามสิบพฤศจิกายนปีเจ็ดหนึ่งผมจะซื้อบ้านหลังนี้ไม่ใช่จะซื้อจะซื้อที่ดินที่นี่ที่เขาใหญ่และปลูกบ้านหลังนี้มูลค่าสามสิบห้าล้านบาท เช่นกันฮะผมอยากให้ดู สิ่งที่เป็นภาพในใจของผมอีกนะครับอีกสามปีนะครับปีเจ็ดสิบเดือนพฤษภาคมสามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีเจ็ดสิบผมจะขึ้นตำแหน่ง Crown Master แล้วก็เปิดศูนย์ Education Center ที่ชลบุรี เพื่อที่จะขยายอาณาจักรอะโตมี่ของผม และก็ของพวกเราทุกคน แล้วก็มีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ ห้าแสน บาท เช่นกันฮะ อันนี้คือผมทำเพื่อคนเหล่านี้ภรรยาของผมและลูกของผมนะครับ เป็นครอบครัวที่ผมรัก นั้นคุณจะต้องมี inspiration คุณต้องมีแรงบันดาลใจสูงสุดที่คุณจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับชีวิต ผมเชื่อมั่นฮะไม่ใช่ผมขี้โม้แต่เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ ผมเชื่อมั่นว่าผมทำได้ เพราะอะไร เพราะองค์ประกอบของอะโตมี่สินค้าของอะโตมี่ดีไหมครับ ถูกไหมครับ เป็นสินค้าที่จำเป็นในชีวิตไหมครับ ผมเชื่อมั่นนั่นมันคือสิ่งที่คนซื้อได้มันได้ แล้วก็เชื่อมั่นครับว่ามันจะทำให้เกิดการซื้อและเป็นธุรกิจแบบธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่ผมคิด สองก็คือในเรื่องของแผนธุรกิจที่เป็นบอกว่าไม่มีคำว่าหมกเม็ดโปร่งใสทุกอย่างโปร่งใสหมดเลยถูกไหมครับ มันทำให้เราทำได้ทำง่ายจริง ๆ และสำคัญที่สุดก็คือระบบที่จะทำให้เราเห็นอย่างนี้ อย่างเช่นเรามีหลักสูตรมีระบบต่างๆ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ ในเรื่องของคำว่าเป็น global business แล้วก็เป็น global dropship ที่ผมบอกนัยยะตรงนี้สำคัญ ผมอยากให้ทุกท่านเชื่อมั่น แล้วก็คว้าโอกาสของอะโตมี่ไว้สำหรับตัวท่าน นั้นโอกาสอยู่ในมือตัวท่านแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าวันนี้รับโอกาสอะโตมี่ไว้ แล้วสำเร็จเป็นสำเร็จเป็นสำเร็จเป็น คุณทำได้ไหมครับ ยังดังนะครับว่าฉันทำได้ดังๆนี้ดังเอาสามสี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอขอบคุณนะครับ คุณพรหมทัศน์หอมพะวงศ์นะครับ และแน่นอนนะครับก็รับชุด Evening Care Four Set ด้านข้างเวทีได้เลยนะครับ โอ้โห ไฟลุกกันแต่ช่วงแรกเลยนะครับ และอีกหนึ่งท่านครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณสุภัตตาวันโพนทองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวสุปตาวันพลทองเรียกสั้นว่าอุ้มนะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาแชร์ life scenario ในวันนี้ในงาน Success Academy ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่จะไปฟังความฝันของอุ้มนะคะ ว่าเป็นอย่างไรต้องขอแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ ว่ามีความเป็นมายังไง อุ้มนะคะ จบปริญญาโท เป็นนักกฎหมาย เคยรับราชการแล้วลาออกมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของครอบครัว มีรายได้ที่ดี และถึงอุ้มจะโสดนะคะ แต่อุ้มก็มีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ <laughs> มีรายได้ที่ดี มีบ้านหลายหลัง มีรถหลายคัน ชีวิตอุ้มน่าอิจฉาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ชีวิตอุ้มน่าอิจฉาแล้วก็ราบรื่นมากๆ แต่ว่าคงจะราบรื่นจนเกินไปนะคะ โชคชะตานะคะก็เลยมอบบททดสอบมาให้อุ้ม นั่นก็คืออุ้มเป็นผู้ป่วยโรคไบโพล่าค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ เป็นเวลาเกือบสิบปีแล้วค่ะ ที่อุ้มต้องทนทุกข์ทรมานนะคะ รักษาตัวเองในการป่วยนะคะ อุ้มป่วยหนักถึงขนาดไหน อุ้มป่วยหนักถึงขนาดที่ไม่สามารถทำการงานได้เลยค่ะ หรือแม้แต่ใช้ชีวิตปกติก็ยังยากเลยค่ะ ตลอดเวลานะคะ ที่อุ้มต่อสู้ล้มลุกคลุกคลานอย่างแสนสาหัสกับโรคนี้นะคะ อุ้มก็มีครอบครัวนี้แหละค่ะคอยให้กำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างอุ้มมาตลอด แล้วก็เป็นครอบครัวนี้แหละค่ะ ที่ทำให้อุ้มนะคะ รู้จักกับ Atomy วันหนึ่งนะคะ ครอบครัวก็มาบอกว่ามีบริษัท Atomy เป็นบริษัทที่ดีนะคะ เราอยากให้อุ้มทำ อุ้มสามารถทำได้ ตอนนั้นนะคะ ชีวิตอุ้มก็มืดมนนะคะ ไม่มีทั้งความกล้าหาญความเชื่อมั่นใดๆ หรือมีความท้อแท้สิ้นหวังทั้งนั้นเลยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่อุ้มเชื่อนะคะ ก็คืออุ้มเชื่อในความรักของครอบครัว แล้วก็ความหวังดีของครอบครัวค่ะ ดังนั้นอุ้มจึงตัดสินใจเปิดใจทำ Atomy ค่ะ หลังจากนั้นที่อุ้มเข้าระบบมาเรื่อยๆนะคะ อุ้มได้ฟังแนวคิดของท่านประธานปาร์คฮันกิล แล้วก็ท่านที่ประสบความสำเร็จ ได้ทำงานนะคะ ได้พบปะผู้คนมากขึ้น ชีวิตอุ้มนะคะ ก็รู้สึกมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นค่ะ Atomy นะคะ ได้เห็นอุ้มทำให้อุ้มได้พัฒนาตนเองมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ย Atomy นะคะ ได้สอนให้อุ้มได้รู้จักมีความฝันและทำตามความฝันค่ะ โดยการเขียน life scenario นั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปดูนะคะว่าความฝันข้อแรกของอุ้มคืออะไร ข้อแรกของอุ้มนะคะ ก็คือเรื่องของสุขภาพ ด้วยความที่เราป่วยมานานเนี่ยค่ะ เรารู้ซึ้งเนี่ยค่ะว่าการที่ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ สำหรับตัวอุ้มเนี่ยค่ะ ผ่านมานานแล้วนะคะ แต่ว่าอุ้มเนี่ยค่ะก็คือป่วยหนักถึงขนาดที่ทำการทำงานไม่ได้เลยนะคะ แล้วถึงตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าอุ้มอาจจะดีขึ้นจนเกือบเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่อุ้มก็ต้องทานยาคุมอาการอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยอุ้มอยากจะทำให้อาการตัวเองดีขึ้น แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ดังนั้นค่ะ ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หรือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อุ้มตั้งใจจะหยุดยาจากคุณหมอให้ได้ค่ะ ค่ะ และการที่อุ้มป่วยเนี่ยค่ะ แล้วก็ทานยามานานทำให้สุขภาพอุ้มนะคะ น้ำหนักตัวอุ้มเพิ่มขึ้น ยี่สิบ กิโลกรัมจากอดีตค่ะ อุ้มรู้สึกว่าตัวเองแบบสุขภาพไม่ดีไม่สวยไม่มั่นใจเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอุ้มตั้งใจจะลดน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมภายในสิ้นปีเช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อุ้มจะเป็นคนที่สวยมั่นใจสวยทั้งภายในและภายนอกค่ะ อุ้มจะต้องทำให้ได้ ค่ะ ความฝันต่อมาของอุ้มนี่คือเรื่องของรายได้นะคะ ด้วยความที่ป่วยเนี่ยทำให้เราเนี่ยทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็รายได้ก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน เงินส่วนใหญ่ที่ได้มาก็คือถังกงสีนะคะของครอบครัว ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการการันตีนะคะว่าอุ้มหายแล้วแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ให้ครอบครัวต้องห่วงนะคะ อุ้มนะคะจะทำ Atomy อย่างจริงจังค่ะ แล้วก็จะ challenge ขึ้นตำแหน่ง Sales Master ให้ได้ค่ะ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ แล้วอุ้มก็จะมอบเงินจำนวน สองหมื่น บาทนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ แล้วก็เป็นการตอบแทนพระคุณท่านค่ะ ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในวันเกิดของคุณแม่ค่ะ และจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามรายได้ที่อุ้มค่ะ ความฝันต่อมาของอุ้มนะคะ ก็คือเรื่องของการบริจาคค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนป่วยแบบนี้นะคะ เรารู้ซึ้งแล้วค่ะว่าเป็นยังไง อุ้มก็เลยอยากจะบริจาคให้ให้กับโรงพยาบาลนะคะต่างๆนะคะ ที่ขาดแคลนอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงคนป่วยนะคะ ผู้ยากไร้ โดยส่วนตัวอุ้มก็เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานกับครอบครัวอยู่แล้วด้วยนะคะ โดยอุ้มตั้งใจจะบริจาคเดือนละ สองพัน บาท แล้วก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามกับ รายได้ที่อุ้มมีนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่งพฤษภาคม เอ้ย หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ แล้วก็ตั้งใจไว้นะคะว่าจะอุปการะเด็กในชีวิต ห้า คนนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี้ค่ะ ความฝันต่อมาของอุ้มนะคะนั่นก็คือบ้านสวนค่ะ อุ้มและครอบครัวนะคะ มีบ้านสวน สี่สิบห้า ไร่ในจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพื้นที่ที่แบบอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ มีที่นานะคะ มีสวนป่า มีบ่อน้ำจำนวนมาก อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นพื้นที่กว้างนะคะ แล้วก็ต้องใช้งบประมาณในการดูแล แล้วเราก็ยังไม่มีเวลาดูแล แต่อุ้มมองเห็นศักยภาพของส่วนนั้นนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว ดังนั้นค่ะ จึงตั้งใจจะสร้างเป็นสถานปฏิบัติธรรม ให้กับกัลยาณมิตร แล้วก็สปอนเซอร์ partner นะคะ ให้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันอย่างครบวงจรค่ะ แล้วนะคะก็จะแบ่งนะคะพื้นที่ที่เหลือนะคะ เป็นบ้านในวัยเกษียณของตัวเอง แล้วก็ให้มีครอบครัว แล้วก็คนที่อุ้มรักนะคะ อยู่ร่วมกันนะคะ มี facility ครบครัน แล้วก็มีพยาบาล มีหมอ มีคนดูแลนะคะ ยังแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นทรง tropical นะคะ ชั้นเดียวเป็นบ้านไม้โปร่งๆ แล้วก็มีบ้านหลายๆหลังอยู่ร่วมกัน อยู่ล้อมรอบนะคะ แล้วก็มีลานกิจกรรมอยู่ตรงกลาง ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ซึ่งอุ้มนะคะจะใช้งบประมาณประมาณ สิบ ล้านบาทนะคะ โดยเริ่มสร้างในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรืออีก สิบ ปีข้างหน้าค่ะ อุ้มเชื่อว่านะคะ Atomy จะทำฝันให้อุ้มเป็นจริงได้ Atomy นะคะไม่ใช่แค่เครื่องมือสร้างรายได้สำหรับอุ้ม แต่ Atomy เป็นโอกาสนะคะ เป็นเวทีที่ทำให้อุ้มมีโอกาสมีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าอุ้มจะเคยผิดหวังนะคะ เคยเศร้า เคยเครียด เคยหมดหวังต่างๆนะคะ แต่ว่าอดีตเป็นยังไงก็ไม่สำคัญค่ะ อดีตเป็นบทเรียนนะคะ แล้วเรามีอนาคตเพื่อให้ทำตามความฝัน เรามีปัจจุบันนะคะ เป็นเหมือนของขวัญที่ให้โอกาสเรามีชีวิตต่อไปนะคะ ให้ทำแต่ความดี อุ้มรู้สึกขอบคุณโชคชะตามาโดยตลอดค่ะ ที่ทำให้อุ้มมีชีวิตอยู่ถึงถึงปัจจุบันนี้นะคะ ตื่นเต้น <laughs> ยังตื่นเต้นอยู่ และใครนะคะที่เป็นเหมือนกับอุ้มนะคะ เป็นโรคเหมือนกับอุ้ม หรือแม้กระทั่งมีคนในครอบครัวเป็นแบบอุ้มนะคะ อุ้มยินดีนะคะ ที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ตลอดจนคำแนะนำหรือว่ากำลังใจนะคะ อุ้มรู้ค่ะว่ามันยาก แต่เราผ่านมันได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อุ้มขอตกผลึกว่านะคะ อุ้มรู้สึกตกผลึกว่า การทำเพื่อคนที่เรารัก และทำเพื่อผู้อื่นนะคะ เป็นความสุขที่สุด และนั่นคือคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ของอุ้มต่อจากนี้ค่ะ ขอบคุณ Atomy นะคะ ที่จะสานฝันให้อุ้มเป็นจริง ขอบคุณครอบครัวค่ะ ที่อยู่เคียงข้างอุ้มมาตลอด และขอบคุณโลกใบนี้ ที่ทำให้อุ้มมีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆต่อจากนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ